KEERIN Channel ครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ พามาดู Caterpillar 2ตัวนะครับ ทำการเขาเรียกว่าขุดสระนะครับ เอาดินไป ถมที่ clearing กันเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมถ่าย clearing ให้ดูนะครับ ขยายสระนะครับสระนี้ประมาณ2ไร่นะครับ ก็1ตัวกำลังทำทางนะครับ เข้าไปเพื่อจะไปเอาดินคันออกมานะครับ อีก1ตัวก็ตักรอไปนะครับ เพราะว่าแนวขอบเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดินชั้นล่างก็ค่อนข้างจะ ทางขึ้นค่อนข้างจะหนืดนะครับ แต่ก็ไม่กลัวนะครับ รถมีแต่แรงๆนะครับ เจอไอ้หลงลงไปนะครับ ตาหวาน แล้วก็มีตัวเดก้า270นะครับ วิกเตอร์ แล้วก็เป็นตัว UD ตัวนี้นะครับ มีแต่แรงๆนะครับ รถในบ่อ ก็ว่านไปนะครับ ชมนะครับ รับชมไปเรื่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เจอกระบะท้องเรือนะครับ ลมแรงหน่อยนะครับ ยาง825นะครับ ก็มาวิ่งด้วยนะครับ ระยะวิ่งไม่ไกลนะครับ2 โลกว่านะครับ เทง่ายด้วยครับ ดู27นะครับ ขึ้นบ่อนะครับ ขึ้นบ่อในรอบเกียร์สูงอย่างเงี้ยขึ้นไม่ไหวแล้วครับ มันต้องชะลอไปเรื่อยนะครับ นี่คือข้อเสียถ้า ดันเนินนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องใส่เกียร์ต่ำขึ้นไปก่อนนะครับ ดีว่าไม่ชันนะฮะ เพราะน้ำหนักใส่ดินเยอะนะครับ ดินข้างล่างค่อนข้างจะหนืดนะครับ ทำให้เสียกำลังนะครับ นี่นะครับคือข้อเสียนะครับ ใส่เกียร์สูงแล้วขึ้นบ่อนะครับ ดีรถแรงนะครับ นี่นะครับคือข้อดีของรถแรงนะครับ รถเก่าไม่เหลือแล้วนะครับขึ้นไม่ได้แน่นอนครับแบบนี้ ยังไงก็ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามใครที่ยังไม่ติดตามก็ ขอฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำคลิปดีๆมาให้ชมนะครับ คลิปเกี่ยวกับเครื่องจักรทั้งหมดนะครับ ในบรรดาเครื่องจักรในวงการบ้านเรานะครับ จะเป็นเนื้องานลักษณะเดียวกันนะครับแต่พื้นที่หน้างานก็แตกต่างกันไปนะครับเครื่องจักรแตกต่างกันไปคนขับก็ทำงานแตกต่างกันนะครับ ดูเป็นวิทยาทานดูเป็นความบันเทิงไปนะครับ จะวุ่นวายหน่อยนะครับ เนิร์ดหน่อยนะครับเนิร์ด ขึ้นไม่ไหวนะครับ ดินทางขึ้นมันอ่อนนะครับต้องแก้ปัญหานะครับเอาดินแห้งไปใส่นะครับ ต้องเอาดินเปียกออกก่อนนะครับชั้นล่างมันซอฟต์นะครับ ลองดูนะครับ ดินนี่ยังได้เยอะนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ บ่อเก่าหลายปีนะครับ เลนก็ถ้าทิ้งไว้ก่อนก็คงจะดีนะครับ ให้มันแห้งหมาดตัวนะครับ จะได้ไล่ง่ายนะ ก็ยังไงก็ขอฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับ ก็จบคลิปไปเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูชุดสุดท้ายนะครับ UD ขึ้นบ่อนะครับ ไม่มีสโลนะครับ 260 PE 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 0 PE 9 และ PE 06 นี่นะฮะ ลองดูนะครับ ไหวหรือเปล่า ดูนะครับ เป็นยังไงนะครับ ไม่มีสโลนะครับ ไหวหรือเปล่า ดินใหม่ โอ้แรงอยู่นะครับ นี่ไม่มีสโลนะครับเนี่ย สุดยอดจริงๆนะครับ เกือบไม่รอดนะครับ เกือบไม่รอด โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ